ไปแล้วแม่ ปวดเจ้ามาซ่อนมีแต่ที่ข้างหน้าไป
Mua rau nè.
ไปอีซอยนี่นะ
Quấn vài thịt theo đi nó nó nói là sẽ tốt chú. Cái rau nó nó muốn nó sẵn sàng cái tan thôi nó sao cầu ó một ít màu cái tan thôi. Có phải thì ta là nó mua cho lên được thôi. ทำไปเด้อ อย่าเพิ่งรอเพิ่งป๊อกคือเพิ่งเรือเลยนะ เดี๋ยวจะมุ่งก่อนเถอะ อย่าปนลูกจะคอ นอนรอดเทียแล้วจะกัดทุกเราเลยนะ กัดตัวอยู่เนอะปนลูกเช้าเนอะเราไม่มีสิเนอะ ผักกาดนายเจ้าเชียผักกาดเต็มหนียอเป๊เชียออโลจิเชีย ผักกาดเขาอีโลเป๊เชียออโลจิเชีย กะลำละอีหยาก็คืออีโลจิเชีย ก็คือเราได้โลชีก็คือเราได้โลเจ้าก็จ้อยอีโลหนึ่งเก่าเชียตะดูอีโลชิเชีย อีหยอกไอ้ต้อยโลโตเชียมาสู่ยาชาเชีย เย่อีปอเปเชียอปอชิเชียเด้อผักกาดซอนอีโลชิเชียมาปีทานีอีโลเก่าเป้ อ่า
แล้วปวดหัวให้กันดอมจีให้เชื่อเรื่องของดอมจี
<laughs> เออ ฮะ
โฆษณาห้างอ่ะห้างไอเลยนะ
เอ ต้องเออต้องตรงยาอีโลเปล่าเชียปุลูอีลูเก่าอีลูล่อเก่าจีลูเมอีลูเก่าผานะ
ขายออนไลน์นะผู้ใดผู้ใดสนใจส่งถึงที่ได้
ก็ปือยา เออก็ปืออีโลเปล่าเชียนะเรื่องตื้อสาวเต้าเจ สาวเต้าเจสามารถซาจังตัวเจนะ只有个沙里沙豆是呢，有东个肉是呢
ตอนนี้รถหนึ่งห้าพัน
ลูกค้าเลยอยู่เจ้าเลย
ก็คือจากตัวนี้หกพันตัวนี้สลีขาว ได้แล้ว
ลูกค้าแต่อยู่ปักกือนะ
ขายราคามันมา ตัวนี้จะราคาต่ำตัวนี้ราคาสูง ต้องเอาหกพันถึงจะได้ในทันที ตัวนี้เขาเอาละเด้ เออเขาเอาละเด้เอาแต่เลยอ่ะ อ่ะเอาสองพันเอาสองพันนี่ เอาสองพันได้ได้วันนี้ฮะ
น้อยหนึ่งสองพัน
ได้ที่สองพันเอาบอสองพัน เออ เร็ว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  ขายได้สิบพัน
<laughs> <laughs>
อ่าเงินได้ได้ก่อนได้สิบพันก็ได้ค่อยสั่งได้สิบพันแล้วพอได้
หน่วยมันเขียนไว้เด้อ
<laughs>
เอา เอาหน่อยแข็งก็ได้ สองโลสามโลเลยเลย เอาสามโลเลยนะ สิบสองล้านสองโลนะอ่ะ เอาสองสองล้าน โอ๊ย เอาไปนี่ลูกค้านี่เห็นไหมข้าวตกใจ
เออ
ได้เลย
เขาจะเคยรถใครเนี่ยเหรอ
ใช่เหรอ
ก็มูไปช้าก็กลับไปยังน่ะ กูใช้มา กูใช้มาสิเอก็ต้องกลับชี้ยังนี่ช้า นี่มูของ Nhớ dây dây liền nhớ ta là đừng khó kia chỉ nhớ dây dây đấy rồi ấy nào hay lùa. Ờ hay có mẹ chỉ nhớ dây dây thế nào <laughs> hay là buồn lứ. Ờ nhớ dây ta là hổ khủa đó mà. Ờ ờ ta là đừng khó. เออไว้นั่นแหละ เอามาอันเดียวอ่ะคือบุเอามาสองอันนี่ นี่น่ะ กินมาเอาเห็กมาสองจอก เออแม่นแหละเลื่อยกับพี่น้อง โอ้รุ่นจากการที่เตี้ยแล้วตัวไปอยู่แล้วรุ่นที่จิอยู่อย่าต้านทอหรอเนาะ ตานทอลิโนเนอะกะกาลิเนอะ ตัวไปอยู่เนาะหรือที่สนใจเยสร้างเตาไปสามารถสร้างตัวเจดอ ไปจอนเย่ฮะ เย่อีปอไปเชียร์จอนยุนชัวจอนเสียวปอชิเชียเนอะ กาที่เตี้ยเลยเนอะ ก็เขาหรือภาษาน่ะก็เสือต้นชั่วโมงอ๋อ
ก็แต่ป้าโม
ก็ปลอมงหรอ ภาษาเสือฮะ
ตาโตเกียวเต ตาสุญญเต จิงกังเลย
帮他说咋老呀？
เกียวซ่า
哎呀，都你都都是手呢。
เอ 我要读书啥？
<laughs> 看是谁了？呃，真的嘛。
ยิ้มได้ไหม ยิ้มได้ไหม
<laughs>
เยอะเยอะ
Chỉ khó liền.
ไอ้ผมว่าเจ๋งจะตั้งดูหมดนะ
Ô, khó bắt cứ mà.
โอ้
Giờ cái táo nó chỉ cá thì thiệt đó, cái táo lo cho chia xin nè. Bắt cứ lẩu đa nữa, rau khử nữa, rong có thể thiệt nữa.
ต้นจะช่างอ่ะ ไม่จะช่าง
Cứ giờ một tí lúc hai sẽ tí thế à. Ê, cứ thay cái.
ไอ้ลูกฮันยาเตียยาเนื้อยาแต่เนี่ยก็ได้ชินมัวของแค่จะไปเลยอ่ะ
Ờ. Mình chỉ đi lên nó nữa, lúc nào nè, cứ giờ một tao lúc sẽ tí là xin chỉ cho hai nhớ trong đó là cứ giờ mua.
Nhớ trong à, cái bỏ nàyจะป้าติดตามกดไลค์กด
Ờ.
แชร์กดไลค์เยอะ
Thế tôi bây giờ ít giờ rau à.
ไลค์จะคุณเนอะ
Thế tôi bây giờ ít giờ rau nữa.
มาเราจะ มันพอเนอะ
À.